ความหอมของโกโก้เข้ากับรสเปรี้ยวหวานของผลไม้หลากหลายได้อย่างดี ยิ่งถ้ามาพร้อมกับความกรุบกรอบของถั่ววอลนัท มันคือความแตกต่างของรสสัมผัสที่ลงตัวสุดๆฟรุตเค้กอร่อยๆ ไม่ต้องรอถึงช่วงเทศกาลก็ขายได้ทานได้ตลอดทั้งปี สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเชฟรัตรพัฒน์สอนค่ะ วันนี้จะมาบอกชาวโคโคลิสต้าทุกคนที่มีความหลงไหลในโกโก้แบบรัฐเนี่ยว่าเวลาที่เราทำเมนูขนมอร่อยๆ แต่ว่าดูเหมือนเมนูนั้นเนี่ยจะเป็นเมนูที่นิยมทานในช่วงเทศกาล ถ้าเราลองคิดนอกกรอบใส่ไอเดีย ปรับรสปรับลุคให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้เค้กของเราขายได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ อย่างฟรุตเค้กเนี่ยผลไม้ที่เราใช้ส่วนมากก็เป็นผลไม้แห้งค่ะ ตัวเค้กเนี่ยเวลาที่อบเสร็จแล้วก็สามารถเก็บรักษาไว้ได้นาน ถ้าเราคิดให้แตกต่าง สวมวิญญาณความเป็นโคโคริสต้าเข้าไปค่ะ เพิ่มความเป็นโกโก้เข้าไปในสูตร ก็จะได้ขนมที่มีเอกลักษณ์ มีความหอมในตัวเอง และยังช่วยขยายเวลาการขายของเราได้อีกด้วยนะคะ และแน่นอนคุณภาพคือหัวใจสำคัญค่ะ ทิวลิปคือโกโก้อันดับหนึ่งที่ทุกคนเลือก พูดถึงฟรุตเค้กเนี่ยเราก็ต้องมีผลไม้ใช่ไหมคะ ผลไม้เนี่ยทุกคนสามารถเลือกที่ตัวเองชอบได้เลยนะ แต่รัฐมี trick อย่างหนึ่งค่ะ เวลาที่เราเลือกผลไม้พยายามเลือกที่มันมีความหวานแล้วก็เปรี้ยวที่ balance กันค่ะ อย่างผลไม้ที่รัฐเลือกวันนี้ตัวลูกเกดเราจะใช้ลูกเกดดำกับลูกเกดเหลืองนะคะ ตัวนี้จะมีความหวานใช่ไหม รัฐจะ balance ความเปรี้ยวด้วยนี่เลยค่ะ แอปริคอตแล้วก็แคนเบอรี่แห้งค่ะ 2 ตัวนี้จะมีความเปรี้ยวที่จะตัดความหวานได้ดีค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยเราจะใช้ลูกพรุนแล้วก็ลูก fig ค่ะ เราจะเอาผลไม้ทั้งหมดนะคะ แช่ลงไปในเหล้ารัมค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมอีกนิดนึงด้วยผิวเลมอนแล้วก็ผิวส้มค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะหั่นลูก fig ก่อนค่ะ เวลาที่เราหั่นเราสามารถหั่นเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยนะคะ ตัวแอลกอฮอล์สามารถใช้เป็นเหล้าอื่นๆได้นะคะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่ทานแอลกอฮอล์เนี่ยเราคิดว่าสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำผลไม้ก็ได้เหมือนกันนะคะ จะให้รสที่นัวมากขึ้นค่ะ เราคลุกผสมผลไม้ให้เข้ากับเหล้าได้เลยนะคะ แล้วเราจะหมักไว้เนี่ยอย่างน้อย 12 ชั่วโมงค่ะ เราจะตั้งเตาอบไว้ที่ 150 องศานะคะ แล้วก็เตรียมพิมพ์ค่ะ ตัวพิมพ์อันนี้เราใช้พิมพ์ขนาด 10 คูณ 20 เซนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครทำขายออนไลน์เนี่ยนะคะ สามารถใช้เป็นพิมพ์ฟอยล์ก็ได้เหมือนกันนะคะ จะได้ขนส่งได้ง่ายเลย พิมพ์อันนี้นะคะ เราจะทาเนยค่ะ แล้วก็วางกระดาษไขแบบนี้นะคะ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเค้กกันเลยค่ะ ฟรุตเค้กสูตรนี้นะคะ เราจะใส่โกโก้ลงไปค่ะ ซึ่งโกโก้ที่รัฐเลือกใช้คือทิวลิปผงโกโก้สีเข้มค่ะ เชื่อมั่นได้เลยค่ะ เรื่องคุณภาพ เพราะว่าผงโกโก้ของทิวลิปทุกตัวนะคะ ผลิตจากเมล็ดโกโก้จากแอฟริกา ซึ่งที่แอฟริกาเป็นแหล่งผลิตสายพันธุ์โกโก้ที่ดีที่สุดในโลกค่ะ เราจะมาเริ่มด้วยการตีเนยกับน้ำตาลก่อนนะคะ เนยเนี่ยเราจะใช้ที่อุณหภูมิห้องค่ะ ทำให้เราสามารถใช้ตะกร้อมือในการคนได้เลยนะ เวลาใส่ไข่เราจะใส่ทีละฟองนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการคนผสมค่ะ อีกหนึ่งส่วนผสมที่เพิ่มความพิเศษคือนี่เลยค่ะ ทิวลิป choco chunk ตัวช็อกโกแลตจะเป็นทรงเต๋าค่ะ เวลาที่เราทานเนี่ยจะเต็มปากเต็มคำ หรือเวลาเอาไปโรยบนหน้าบราวนี่เนี่ยเห็นเป็นชิ้นๆเนี่ยน่าทานมากเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะผสมเข้าไปในเนื้อฟรุตเค้กของเราด้วยค่ะ เนื่องจากฟรุตเค้กเนี่ยค่ะเป็นเค้กที่ค่อนข้างหนักค่ะ เวลาที่เราใส่เข้าไปในพิมพ์นะคะ เราจะใส่ทีละครึ่งค่ะ แล้วก็เกลี่ยส่วนผสมให้ไม่มีช่องว่างนะคะ แล้วก็ใส่อีกครึ่งหนึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะเอาเข้าเตาอบเนี่ย เราต้องเคาะพิมพ์ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มีช่องว่างในเค้กเลยค่ะ สูตรนี้เราใช้เวลาอบประมาณ 50 นาทีค่ะ ในสูตรโกโก้ฟรุตเค้กของเราเนี่ยนะคะ เราใส่ทิวลิปโกโก้สีเข้มลงไป เพื่อ balance รสชาติความเปรี้ยวและหวานของผลไม้ค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่เราใส่เข้าไปนั่นก็คือแอปเปิลเขียวจะช่วยเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับเนื้อเค้กด้วยค่ะ พอเอาเค้กออกมาจากเตาอบแล้วนะคะ เราจะใช้เหล้ารัมค่ะ พรมไปบนเค้ก การพรมเหล้ารัมลงไปนะคะ จะทำให้เค้กมีความหอมมากขึ้น และเวลาที่เราพรมตอนร้อนๆเนี่ยจะทำให้แอลกอฮอล์บางส่วนค่ะ ระเหยออกไปด้วยโกโก้ฟรุตเค้กของเรานะคะ เนื้อค่อนข้างจะแน่นค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาออกจากเตาอบแล้วนะคะ ทิ้งไว้ให้เขาเย็นในพิมพ์ได้เลยนะคะ เขาจะได้รักษารูปทรงได้ดีค่ะสำหรับเพื่อนๆโคโค่ริสต้าท่านไหนที่ทำร้านนะคะ เราสามารถห่อเค้กที่เย็นแล้วด้วยฟิล์มถนอมอาหาร เก็บใส่ตู้เย็นได้ถึง 2 เดือนเลยค่ะ เราจะทา glaze ที่หน้าเค้กนะคะ การ glaze เนี่ยจะทำให้ตัวเค้กของเรามีความเงามากขึ้นค่ะ แล้วก็ดูสวยงาม ดูมีราคาแพงมากขึ้นด้วย ก่อนจากการขอฝากเมนู โคโค่ริสต้า และร้าน โคโค่ริสต้า ออนไลน์ ที่ใช้โกโก้คุณภาพจากทิวลิป โดย search จาก #TulipCocoaRista ได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ